สังฆทานจริงๆคืออะไร มีใครรู้บ้าง เจริญพรของคนทั่วไปก็คิดว่าอะไรที่อยู่ในสังฆทานก็จะเป็นบุญ สังฆทานก็คิดว่าจะเป็นถังสีเหลืองๆเหลืองอ่อนเหลืองแก่หลายคนก็ชอบคิดว่าเป็นสังฆทานเป็นกระเช้าปีใหม่เนาะชอบจะแบบเครื่องดื่มเครื่องอะไรต่างๆบางทีบางครั้งคนก็รู้สึกว่าอยากจะถวายรูปนี้ชอบรูปนี้มีชื่อเสียงโด่งดังหรือเรารู้สึกว่าดีก็ตั้งรูปนี้เท่านั้น สังฆะเนี่ยแปลว่าสงฆ์สี่รูปขึ้นไปจะเป็นเวลาสังฆกรรมอย่างเงี้ยทานก็แปลว่าการถวายและการให้ก็คือถวายแก่พระสงฆ์สี่รูปขึ้นไปนะโดยที่เราหวังว่าจะเป็นกองกลางถึงจะเรียกว่าสังฆทานแต่ถ้าเกิดว่าถวาย50 รูป100 รูปโดยมีพระรูปนั้นรูปนี้เป็นประธานอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสังฆทานเป็นสงฆ์อยู่เจริญพร อันดับแรกเลยนะฮะคนจิตใจประณีตก็ถวายของประณีตคนจิตใจยิ่งใหญ่ถวายของยิ่งใหญ่ฉะนั้นเราจะถวายสังฆทานที่ดีก็ต้องเป็นของที่ดีและมีประโยชน์แล้วก็มีคุณภาพที่แท้จริงในทางพุทธศาสนาก็แบ่งเป็นบุพพเจตนาก็เหมือน before after นะฮะก่อนที่เราจะให้เราก็มีความเต็มใจสิ่งของดีๆตั้งจิตตั้งใจนำมาถวายบุญจะเจตนาก็ในขณะที่เราถวายเนี่ยนะเราก็ระลึกนึกถึงคณะสงฆ์เป็นกองกลางนะเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับวัดยกตัวอย่างง่ายๆนางวิสาขาเนี่ยนางวิสาขาถวายทานเป็นสังฆทานแก่พระสงฆ์โดยมีพระเจ้าเป็นประธานสมัยก่อนก็500 รูปอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าเป็นสังฆทานเพราะว่าถวายแด่สงฆ์แต่มีพระเจ้าเป็นประธานแต่ถ้าบอกถวายพระเจ้าพระองค์เดียวเนี่ยก็เรียกปาติปุคลิกทานซึ่งบุญจะน้อยกว่าอีกนะฮะสุดท้ายอัปราปรเจตนาก็คือเราถวายไปแล้วเราก็ไม่เสียดายนะก็เป็นสิ่งที่เราได้ทำบุญนึกถึงที่ไรก็มีความสุขสรุปง่ายๆก็คือก่อนให้ขณะให้หลังให้ต้องเต็มใจต้องมีความสุขทุกคนทุกท่านจึงจะเป็นสังฆทานที่สมบูรณ์เจริญพร เจริญพรสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวา